คลิปนี้จะมาบอกผลของการทำแบบนี้ครับ มาเป็นระยะเวลาประมาณ 6 เดือน อ่ะสวัสดีครับทุกคน ก็ผมนั่งทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะ ก็อยู่ดีๆผมก็เปิดแอปนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็สั่งอาหาร โอ้ย ก็คือหิวนั่นแหละ แล้วก็สั่งอาหารมากินนะครับ ตอนนี้คนขับก็ใกล้มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวดูกันว่าผมสั่งอะไรมา <laughs> คนขับมาแล้วครับ เดี๋ยวผมออกไปเอาก่อน มาแล้ว นี่กล่องอย่างนี้เปิดมาป้าบ <laughs> จะบอกว่าไม่เคยได้สั่งพิซซ่าเท่าไหร่นะ วันนี้นึกคลึ้มอะไรไม่รู้ ก็เปิดแอปเลื่อนๆนะครับ เห็นแล้วมันก็ดูไม่เยอะเกินไปดี อันนี้ปกติราคามัน 69 บาทนะครับ ผมเพิ่มชีสบวก 10 บาท แล้วก็ค่าส่งเนี่ย 6 บาท เนี่ย คือด้วยราคาด้วยอะไรนะ มันก็เลยโดนอะ <laughs> พอรู้สึกว่ามันไม่แพง แล้วก็ค่าส่ง 6 บาทเอง ค่าส่งไม่แพง รวมๆแล้วอันนี้ครับผมเสียตังค์85 บาทนะ ถ้าแต่ก่อนผมหิวอะตอนคืนผมก็จะไปเซเว่นนะ แต่เข้าเซเว่นอะอาหารก็ไม่ได้ healthy นะครับ ก็จะมีขนมนู่นนี่อ่ะแซนด์วิชแฮมชีสผมชอบกินแซนด์วิชแฮมชีสหรือจะมีไอติมมีอะไรอย่างเงี้ย รวมๆแล้วมันก็หลักร้อยร้อยบวกๆนิดๆแล้วก็มีขนมเก็บไว้กินวันอื่น มีถั่วอะไรไว้กินวันอื่นอะไรอย่างงี้ พอมา weight กับอาหารพวกนี้อาหารแบบสั่งไม่ว่าจะเป็น KFC McDonald's Burger King หรืออย่างนี้เป็นพิซซ่า <laughs> ก็ราคาใกล้เคียงกันสั่ง minimum นะ ประมาณ 60 70 80 90 ราคาพอๆไปเซเว่นแล้วก็รู้สึกว่าได้น้ำได้เนื้อกว่า มันรู้สึกคุ้มกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากช่วงโควิดอะทำให้ผมสั่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นมาก เยอะขนาดไหนเดี๋ยวดูนี้เป็นหลักฐาน อ่ะก็ตามปฏิทินเลยครับวันไหนกินดึกผมก็จะใส่แฮมเบอร์เกอร์ไว้นะ ซึ่งจากข้อมูลโดยเฉลี่ยเนี่ย3วันผมจะกินดึก1วัน มันก็เยอะเบอร์นี้นะ <laughs> ก็นั่นแหละจะบอกว่าดึกๆเดี๋ยวนี้พอหิวก็สั่งพวกนี้ครับ คลิปนี้ก็จะขอกินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับเพราะหิว พอเล่าเหมือนตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วยังไงก็ดีแล้วนี่หิวก็ได้กินของกิน แต่คลิปนี้ครับไม่ได้จะมาขายของกินไม่ได้จะมาขายแบบแอปส่งอาหารนู่นนี่คลิปนี้จะมาบอกผลของการทำแบบนี้ครับมาเป็นระยะเวลาประมาณ6 เดือนผมเนี่ยเป็นคนที่น้ำหนักค่อนข้างคงที่นะครับจะประมาณ50 51 52 53แถวแถวนี้มาตลอดชีวิตเลยเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักดูครับว่าหลังจากเนี้ยหิวก็สั่งอาหารที่สั่งก็อย่างเงี้ยครับพิซซ่าไก่ทอดเบอร์เกอร์ผลเนี่ยจะเป็นยังไงนะมาดูน้ำหนักกันว่าผมน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่ครับมา ก็ชั่งเรียบร้อยนะครับ60ครับผมหนัก60กิโลครับโอ้โหขึ้นมาประมาณ8โลเหมือนจะไม่เยอะนะแต่สำหรับผมอะหนักประมาณ50เนี่ยน้ำหนักขึ้นมา8โลก็ประมาณ 12% ไม่น้อยนะครับไม่น้อยซึ่งแค่แบบน้ำหนักเพิ่มจะเป็นอะไรไปน้ำหนักเพิ่มแค่8โลขึ้นมา60เองก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือใส่กางเกงไม่ได้ครับเกงยีนบางตัวนะใส่ไม่ได้ตัวที่มันคับๆอะใส่ไม่ได้แล้ว อันเนี้ยไม่โอเคครับผม ก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่า มันไม่โอเคตรงที่แบบใส่กางเกงยีนไม่ได้นั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็แบบเดินแล้วขาเบียด <laughs> ผมมาเป็นคนชอบเดินมากเวลาไปไหนมาไหนชอบเดินไปนู่นเดินไปนี่ขนาดออกไปวิ่งเงี้ยไปออกกำลังกายผมก็ยังเดินไปวิ่งนะครับเดินประมาณโล2โลได้แล้วก็วิ่งอีก 4-5 โลก็ว่าไปแต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินอย่างเงี้ย ดึกๆก็สั่งเนี่ยอาหารก็จะประมาณเนี้ยก็สุดท้ายก็คือใส่กางเกงยีนไม่ได้ขาเบียดแล้วก็ <laughs> อันนึงที่ผมรู้สึกลำบากนะก็คือนั่งยองๆนั่งส้วมอ่ะแล้วมันติดพุง แล้วก็จะมีน้องๆครับน้องๆบางคนทักว่าพี่อ้วนแล้วนะ นี่ไงอ้วนไหมไม่รู้เห็นตัวเองทุกวันหน้าไม่รู้อ้วนหรือเปล่าแต่ว่าแบบ พุงอ่ะไปแล้วจริงแล้วก็ปกติผมจะใส่เสื้อไซส์ M ตัวเล็กๆทุกวันนี้ใส่เสื้อไซส์ M เนี่ยไม่ได้แล้วครับใส่แล้วพุงมันจะยื่น ก็ต้องมาใส่เงี้ยเสื้อ free size oversize เนี่ยเทรนด์กำลังมานะเสื้อ oversize ก็นี่คือความเป็นไปนะของการแบบสั่ง Delivery ข้อเสียของมันคือมันอ้วน มันถูกก็จริงอิ่มกว่าก็จริงแต่ว่ามันอ้วน นะ ผมว่าทุกคนหลายๆคนน่ะน่าจะเป็นน่ะสั่งแล้วมันอ้วน แค่นี้แล้วยังไงผมมาบอกทำไมว่ามันจะอ้วนมันจะอะไรนี่เห็นไหมครับผมซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาแบบนี่เสี่ยวมี่ ก็ซื้อมาทำไมครับ ผมจะชั่งน้ำหนักนี่แล้วมันก็จะมีบันทึกว่าแบบนี่บันทึกว่าน้ำหนักผมเนี่ยเท่าไหร่บ้างนี่เห็นไหม59 59.5 มันก็จะบันทึกเก็บไว้ 60.02 ก็ช่วยจำไม่มีอะไรนั่นแหละผมซื้อมาเพราะว่าผมจะออกกำลังกายครับโอ้โหจะทำตั้งนานแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ทำที่ผมทำคลิปนี้เพราะผมจะมาประกาศครับว่าผมจะออกกำลังกาย คือบางทีถ้าไม่ได้ประกาศมันก็ไม่ได้ทำนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายของผมอย่างจริงจังครับ สิ่งที่ผมจะทำคือเต้นครับ วันละ1ชั่วโมง เต้นเพื่อลง TikTok ครับ เป็นไงวิถียูทูบเบอร์ออกกำลังกายก็ต้องเต้นลง TikTok ด้วยทำไมต้องเต้น1ชั่วโมงเพราะว่าผมเคยเต้นแล้วมันยากมากที่จะแบบเต้นให้มันดูดีคือถึงซ้อมแล้วอะไรแล้วเต้นออกมาก็ดูแบบไม่โอเคครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดซ้อมเต้นทุกวันทุกวันทุกวันวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงมันน่าจะดูดีขึ้นมาบ้างแหละโอเคก็จะขอประกาศครับคลิปนี้ขอประกาศว่าผมจะเต้น TikTok ลงคลิปทุกวัน วันนี้วันที่1ธันวาก็จะเริ่มเลยพรุ่งนี้เลย2ธันวา ครับก็เวลาผ่านไป3เดือน ผมถ่ายวันที่2ธันวาใช่ไหมไอคลิปเนี้ยตอนนี้วันที่11มีนาซึ่งระหว่างเนี้ยผมก็น้ำหนักลดลงมานะครับประมาณ1โลนี่น้ำหนักปัจจุบันผมนะ59ก็สุดท้ายนะครับคลิปนี้ก็จะลงไปนะครับแล้วผมก็จะไลฟ์ TikTok นะครับ1ชั่วโมงไลฟ์ใน TikTok 1ชั่วโมงทุกวันนะครับเวลา6โมงเย็นถ้าเกิดวันไหนไม่ว่างก็จะเลื่อนไปเป็นแบบดึกขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นก็ว่าไปแต่ก็จะทำให้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็ใน1ชั่วโมงเนี่ยครึ่งชั่วโมงแรกครับผมจะแกะท่าก่อนเพราะ TikTok มันต้องหัดเต้นใช่ไหมแบ่งแบ่งแบ่งอะไรเงี้ยก็ต้องหัดเต้น ส่วนอีกครึ่งชั่วโมงหลังนะครับก็จะเป็นการ cardio ก็คือออกกำลังกายให้แบบหัวใจมันสูบฉีดมันก็จะเหนื่อยๆครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันว่าถ้าออกกำลังกายแบบเต้นๆเนี่ย cardio ครึ่งชั่วโมงวันละ30นาทีเป็นเวลา1เดือนนะครับผลจะเป็นยังไงน้ำหนักจะลดแค่ไหนก็รอติดตามรอผมติดตามเต้น TikTok ด้วยนะใน TikTok เป็ดเป็ด ทีวีแล้วก็มาดูกันเดือนหน้ามาดูกันว่าผมเนี่ยน้ำหนักจะลดลงขนาดไหนก็ผมจะเริ่มไลฟ์ออกกำลังกายนะครับวันแรก13มีนาคมก็ไปติดตามได้แล้วก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วก็มี Facebook มี IG อะไรอย่างนี้ตามนี้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย